เสื้อเมื่อตัวเมื่อวานอยู่กันไม่ใช่อีกตัวนึงตัวเมื่อวานอยู่ในถังแล้ว คนละตัวคนละตัว
เมื่อวานน่ะเหรอ
เมื่อวานอีกตัวหนึ่งไง อันนี้นะ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังผมไปเอา
เพราะมาก
ยัง
อ่า โดเนทยังไงครับ
ต้นเห็นอะไร
ไม่รู้ ส่งเงิน ยังไม่อาบน้ำกันเลยครับ
วันนี้พี่จะมาร้องเพลงให้ฟัง เดี๋ยวผมเปิดก่อน พี่อยากร้องเพลงอะไร คนทุกคนอยากฟังเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงเพราะมาก
นี่ นานๆทีแบบ จะได้คนนี้มาร้องเพลงยากมากเลยเนี่ย
เมื่อวานไปดูหนังอะไรมา
โป๊ปป่าผี เอาเป็นชื่อนี้จริงๆก็ไม่เชื่อไปดู
โอเคสนุกไหม
สนุกสนุกน่ากลัวดี
กันการร้องเลยเนี่ย
ไม่ครับไม่สบายเลย
จังหวะตกหลุมรัก
จะมาตกหลุมรัก จะมาตกหลุมรักเอาเลย
แบบเอาไว้ก่อนดีกว่า เออ
โอ้ย
เออ เออ ฮะชื่อเรื่องอะไรนะ
โป๊ป่าผี
ใช่เหรอ โป๊ปอ่ะ
โป๊ <coughs> เอาให้ดูเอาให้ดู ทำไมทุกคนต้องไปเชื่อเลยวะ
โป๊ป คืออะไรอ่ะโป๊ปอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่คนนี้นี่น่ะ ที่ร้านที่สยามใช่ไหมฮะ
นี่
อืม ดูเพีย
โป๊ป โป๊ปป่าผี
ๆเออ <coughs> ใช่
มาร้องเพลงกัน เพลงรักนะครับ
เพลงอะไรอ่ะ
พูดถูกเรื่องผิดหวัง <laughs> โอ้ยน้ำลายทุเรศ
ไม่เอาเพลงผมเลือกให้มา
โอ้โห
เอาเพลงหลักเลย
เพลงอะไร
ผมขอเปิดด้วยแบบ ความมั่นใจก่อน อีเวนต์เนี่ย
จริงเหรออีเวนต์เลยเหรอไม่เอาไม่เอา มึงร้องนะ
Performing Art ก็ได้
ผมมีงานอะไร อีเวนต์นะ
มีพิรุธแปลกๆ <coughs> คิดถึงพี่กันกับพี่พีทสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สากลได้ไหม
If you know my name
สากลได้ไหมได้ฮะ น้องพีทจำได้ใช่ครับ จะร้องยังอ่ะเขาบอก
มาแล้วมาแล้ว
เพลงอะไร ไม่
ดีดเก่งเลย แป๊บนึงนะ โอเค ถ้าเราเปลี่ยนจาก E minor 7 เป็น
ไม่ต้อง
E ธรรมดาได้ไหม มันจะพอกันปะ
เปลี่ยนจากเซเว่นไปอีเลเว่นกันเลย
ได้ <coughs> ว่ามา
เริ่มร้องเลยเหรอ มึงวางไหนเมื่อกี้ ว้าย
Hi, hello.
200 คน
I'm back.
สวัสดีครับ200ครับ
We are back. Hi everyone. สวัสดีครับ
แบบ inter fan เลย
อะไรนะ
เนี่ย how
อะไร <laughs> I'm back.
รูปหัวใจฮะ อินโดนีเซีย เห็นไหมฝรั่งรู้เลย เห็นไหม บอก เลย
Welcome back.
รู้เลย
Hello from Switzerland เหรอ
เห็นไหมรู้เลย ไลน์ yeah thank you ยังไม่ได้อาบครับ เมื่อกี้ผมไปรับจากกันมานะ พี่ลานสวัสดีครับ
นี่ไง
ไม่ค่อยมีคนไทย
แฟนคลับ inter fan ใช่ไหม นายก็ร้องเพลง นายก็ร้องเพลงสากลไง ทำไม เฮ้ย
ยังไม่มั่นใจขอเพลงที่พี่ชอบเลย How are you ใบบุญ แอบโอเค
เร็ว inter fan เร็วเอาหน่อยเอ้ยมา วูด
คือแฟนล้วนเลย
Can you say คากะ ตากาล็อก อะไรพูดภาษาตากาล็อก
Hi
แหมทำเขินแหม
กูพูดเลยผิด สวัสดีครับกันกัน Official ฮะเมื่อกี้ข้างบน
อ๋อคือปกติไลฟ์นี้ก็นั่งจ้องอย่างนี้เฉยๆเหรอ
มาครับเรามาร้องเพลงกันครับ
ดีดให้
คนดูก็จะเหลือประมาณ
Lover Boy ไหม เฮ้ยยาเอาชาร์จแบตอยู่
อ่ะไปดูเนื้อ
เดี๋ยวเอา iPad ให้เนี่ยสายแล้วสายมันก็หลุดเนี่ยไปเสียบให้ใหม่เลย เร็ว
กี่วน จังหวะ ตกหลุมรักเหรอ
เอาไหมล่ะ
อ่ะ
เอาไปมา
เอา อันน่ะ
จึงว่าต้องรักเป็นจังซี่ Would you know my name อ่ะต้องเปลี่ยนเป็นคีย์ผู้ชายไหม เปลี่ยนไหม
ร้องไม่เป็นอ่ะ
คือเธอใช่ไหม
เอาตรงๆมา ทำฉัน
ฉัน มา
ไลฟ์หน้าแล้วกัน 안녕하세요 คนเกาหลีคนนี้ 안녕 저는 비제입니다 โลกที่ไม่มีเธอ
รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ขอนะ
แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทาย
มองอะไร
หนึ่งหนึ่ง อุ้ย
โอ้ย
ไม่รู้เมื่อไร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เลี้ยงหาฝันความผูกพันนั้นง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน
อืม
กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอเท่านั้น ดวงใจมันเหน็บนอนจึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดครั้นนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็ อย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่
จากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
มีเหตุผล ว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร มาถึงเมื่อไหร ไม่มีทางจะเข้าใจมันได้เลยโซโล่
พร้อมมากนี่
แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจมันเลยเป็นร้อนจึงทรมาน รักกับโดนมนต์แม่มดสะกดครั้นนาทีนั้นฉันรักเธอทันใด
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง สุดท้ายก็เข้าใจ มีอยู่จริง
นี่
เอ๊ะทำไมมันขึ้นในคนจอยวะ
นั่นสิ กินดอกไม้ว่ะมีคนขอกินดอกไม้
กินดอกไม้
ว่าไง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงมาปิดท้าย ขอให้ค่ำคืนนี้หรือเปล่า ฝากติดตามGUNGUN HD นะ
โอ้โหเจ้าหญิงเฟิร์สอนุวัฒน์เหรอ
ไม่ใช่ เจ้าหญิงคือของใครนะครับพอดอะ
เจ้าหญิงของบอย
ไม่ใช่
บอย อ่ะเถียงต่อไหม
อาเกสิ
โอ้โหคอร์ดอะ
โอ้โห ลองนะ
ใคร
เพลงสุดท้ายแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ร้องอันเบิร์ดให้หน่อยได้ไหม <laughs> ร้องเลย
อันนี้มึงร้องนี่นะ
เดี๋ยวร้องพี่ให้
โอเค ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใคร เคียงข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่างพราย เติมชีวิตให้มีความหมาย ด้วยใจ ใครสักคนอ่ะ
แล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและกันเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น
อาจจะมี ไปต่อ ไปต่อ
เธอคือนางฟ้าที่เดินเข้ามากลางหัวใจ เติมความสดใสให้กับชีวิตที่มืดมน เปลี่ยนแปลงความรักที่มีแต่ความมองมน เปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสน ของคนที่เรารัก
แล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันอันนี้ร้องไง
มีเธอเท่านั้น
เหรอ
ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหา คำมาอธิบาย
ว่าเหรอ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
และจะมีเธอเท่านั้น
ไอ้นี่บิดโน้ตซะแล้ว
แต่ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและกันเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น Till end
ขอเพลงได้นะครับ
ท้ายๆนะฮะเหนื่อยแล้ว คนดูไม่เยอะเลยวันนี้ กลางร่มสีเทาด้วยนะ
ไม่ต้องลงสีเทาด้วย
เพราะมันเป็นชื่อเพลงครับ เอาที่สบายใจอันนี้คือชื่อเพลงหรือบอกพวกเรา
ชื่อเพลง ใครหยิด
ดีเอง
เอาเท่ซะแล้วตัวนี้
โคตรเกลียดเลย
Pete IG name your friend GUNGUN_HD
พิมพ์ดิ
พิมพ์ยังไง
แสดงความคิดเห็นไง
ทำได้เหรอ ไม่ต้องเล่นไป ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอลมสักคันแต่ว่าในมือเขาก็มีหนึ่งคัน <laughs> ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนและโปรยไป
เขา ก็ถามจะไม่อยากสู้ไหม ลองหุบลมในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝน
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมเงยปลิวอยู่แค่นั้นสิ่งที่ใครเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่ นี่เอง หมดลม
ยิ้มฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง สุขที่ฉันตามหามาแสนนาน อยู่ตรงนี้แค่เพียงเข้าใจ อย่าไปยึดถือมันและกอดไว้ ก็แค่ลมเท่านั้น เท่านั้น
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจะมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมี
ฝนก็เป็นพายุหรือลมรอยปลิวอยู่แค่นั้นสุดที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง ฉันเห็นเธอที่ลมผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์
ว้าว
ฉันก็เป็น
ทำอะไร
ขอให้เธอลองย่อม อย่าลองที่เธอ
ลองย่มว่ะ
ย่อมันออกมา
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจะมองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง จะมี
ก็เป็นพายุหรือลมรอยปลิวอยู่แค่นั้นสุดที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้
ยังไม่ยึด
ก็จะไม่เสียใจ
ยังไม่ยึด ถือย่ม ยังไม่ยึด
แล้วชีวิตที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปกว่าใคร
ยังไม่ยุ่ง
อย่ามายึด สแตนเจอร์พี่พลพิม
เพนเจอร์อยู่ร้องไหวเหรอ
ไม่ไหว
เมื่อกี้ก็ร้องอยู่ติ้นยับเลย แหม
ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป แปลกมากวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง เสียงเป็นไรวะ อันนี้มันสายเรียน
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตึงเพ้อลำพึงลำพังถึงแม่นวลน้อง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพาสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุดดวงดาวราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง วอนให้ลมพัดพา
พอแล้ว สายเป็นไรวะ
ไปแล้วฮะกีตาร์ ต้องซื้อกีตาร์ใหม่แล้วครับใครอยากอุดหนุนกันก็ซื้อได้นะ